สวัสดีครับผม ผมเพชรนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Music Lesson นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่ อี พี สุดท้ายเลยนะครับ
ถ้าผมจะสอบเข้าอย่างเงี้ยครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับการเตรียมสเกลเงี้ยครับผมอยากรู้ว่าจะซ้อมสเกลยังไงเพื่อเตรียมไปครับเพลงสอบที่จะเข้ามาสอบนะสองเพลงเนี่ยครับควรเลือกแบบไหนให้กรรมการชอบครับแล้วอย่างเวลาสอบอย่างเงี้ยครับอยู่ในห้องสอบเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
อืม เป็นไงบ้างครับน้องเก่งกับสาม อี พี ที่ผ่านมามีแบบอะไรสงสัยไหมครับอยากข้อมูลอันไหนเพิ่มเติม
ผมมีเรื่องอีกเรื่องนึงที่ผมสงสัยมากครับถ้าผมจะสอบเข้าอย่างเงี้ยครับต้องเตรียมตัวอะไรบ้างครับ
อืม นะสอบเข้าปตรี
มหาลัยใช่ครับ
อ่าสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับวิธีการสอบเข้านะครับต้องไปสอบเทียบนะครับสอบเทียบเกรดจะเป็นสองวิชาครับโสตทักษะกับทฤษฎีดนตรีสองวิชานี้นี่สามารถดูข้อมูลข่าวสารต่างๆครับในเว็บของมหิดลนะครับว่ามันจะเป็นหลักสูตรที่เขียนว่า time ครับ ที ไอ เอ็ม อี อาร์ เป็นแบบการสอบเทียบนะว่าเราความสามารถเราเนี่ยผ่านไหมผ่านเกณฑ์ที่กำหนดหรือเปล่าสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีนะครับใช้เกรดสิบสองนะครับพอมีสองอย่างแล้วเก็บผลนั้นไว้มารอยื่นเพื่อสมัครสอบพอสมัครปุ๊บก็จะเป็นรอบปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยสำหรับหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยจะต้องใช้สเกลบันไดเสียง major และ natural minor หนึ่งถึงสอง octave นะครับพร้อมกับ arpeggio เนี่ยขึ้นอยู่กับกรรมการผู้คุมสอบนะว่าเขาจะเรียกกี่สเกลกี่บันไดเสียงก็ต้องเตรียมตัวมาถ้าจะให้พี่แนะนำเลยก็คือเตรียมมาทั้งหมดเลยทั้งบันไดเสียง major natural minor ทั้งหมดทุกคีย์ถ้าซ้อมมาได้ครบสอง octave เนี่ยหรือสองช่วงเสียงเนี่ยพร้อมกับ arpeggio เนี่ยกรรมการน่าจะให้คะแนนพอสมควร
ที่พี่บอกครับการเตรียมสเกลเงี้ยครับผมอยากรู้ว่าจะซ้อมสเกลยังไงเพื่อเตรียมไปครับ
อ๋อวิธีการซ้อมสเกลนะครับ
ครับ
อ่าขั้นแรกคือเราต้องรู้โครงสร้างก่อนอ่าเราเป่าด้วยกันดีกว่าไหมรู้
ได้ครับ
รู้จัก major ใช่ไหม
รู้จักเหรอครับ
ถ้าเราเป่า major octave เดียวแล้วก็ arpeggio arpeggio คืออะไรครับเห็นไหม
Arpeggio คือตัวที่หนึ่งตัวที่สามหรือตัวที่ห้าครับ
อ่าตัวหนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามห้าแปดวิธีการสอบก็ก็ต้องเป่า arpeggio ด้วยนะครับผมกับน้องเก่งอาจจะมาเป่าให้ฟังแล้วกันว่าสเกลกับ arpeggio นี่เราไปสอบนี่เป็นยังไงควรทำยังไงอันนี้ก็เป็นสเกล บันไดเสียง major ครับ B flat major การสอบสเกลเนี่ย major เนี่ยก็ควรทุกสเกลเลยไม่ว่า B flat B C C sharp D ควรซ้อมได้ทุกสเกลสำหรับปอตรีก็สอง
ครับ
octave ก็ขึ้นไปอีกนะครับขึ้นไปอีกหนึ่งช่วงเสียงแล้วได้ลงมา arpeggio ก็เป็นสองช่วงเสียงต่อไปเป็น minor อันนี้ก็เป็น minor น้องๆก็ไปซ้อมมา นี่เป็น natural minor หนึ่งในบันไดเสียงที่ควรซ้อมมาเป็นอย่างยิ่ง ทุกคีย์ทุกบันไดเสียงนะครับสอง octave ได้อีกดีสองช่วงเสียงนะครับ arpeggio ก็เหมือนเดิม
ครับ
arpeggio ก็ต่างกันนิดหน่อยที่ตัวสามเนี่ยจะลงมาครึ่งเสียงของเป็นของ natural minor นะครับ
ครับ
อ่าเป็นทิปเล็กๆน้อยๆข้อแนะนำครับว่าซ้อมสเกลซ้อมยังไงเวลาไปสอบก็ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ทันด้วยระบบของมันเนี่ยทำให้การคิดคำนวณมันยากสเกลคล้ายๆกับหลักสูตรคณิตศาสตร์เลย ฉะนั้นเวลาซ้อมค่อยๆใจเย็นๆแล้วเวลาไปสอบนะครับก็ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องแบบไปถึงต่อดๆๆน้อยคนนะที่จะเป่าถูกค่อยๆครับกรรมการไม่รีบครับค่อยๆเป่าเป่าเพราะๆให้กรรมการฟังนะครับก็เป็นข้อแนะนำลองไปซ้อมดู
ครับ ได้ครับ
ครับผมถ้าถามถึงเรื่องเพลงนะครับเพลงโซโล่เนี่ยสองบทเพลงครับ
ครับ
ที่แตกต่างกันให้สองบทเพลงเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่แสดงว่าความแตกต่างทางด้านดนตรี เช่น ยุคเพลงช้าเพลงเร็ว อะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกมาครับ จะเป็น etude หนึ่งอันโซโล่หนึ่งอันก็ได้ etude คือแบบฝึกหัดที่เป็นแบบฝึกหัดบทเพลง
ครับ เพลงสอบที่จะเข้ามาสอบนะสองเพลงเนี่ยครับควรเลือกแบบไหนให้กรรมการชอบครับ
ควรเลือกที่มีความท้าทายในบทเพลงเนี่ยค่อนข้างพอสมควร สมมุติเพลงช้าเราไปเลือกแบบหนูมาลีมาสอบ ลองคิดดูว่าถ้าระดับปริญญาตรีเราหนูมาลีมีลูกแมวเมียวถ้าเราเป็นกรรมการเรารู้สึกไงใช่ไหมเราก็ต้องเลือกบทเพลงที่ค่อนข้างมีระดับเสียงช่วงเสียงที่แตกต่างอย่างชัดเจน
ใช่ครับ
เหมือนโน้ตเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของเครื่องทำได้มากแค่ไหน ส่วนเพลงเร็วเนี่ยควรที่จะมีความท้าทายที่แบบเป็นหลักสากล ถ้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเพลงนี้เกรดอะไรเพลงนี้เกรดอะไรสามารถปรึกษาครูผู้สอนได้ หรือว่าปรึกษารุ่นพี่คนไหนก็ได้ครับที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้ใช่ไหม
ครับ
หรือฟัง YouTube ก็ได้ เราลองฟังดูว่าเอ้ยฟังแล้วมันไปสอบได้นะ มันครบนะ มี slur มี tonguing มีโน้ตไล่อ่ามีความเร็วของโน้ต มีการที่ต้องใช้นิ้ว fingering มี basic ทั้งหมดเนี่ยครบอยู่ในโน้ตนั้น แล้วการเลือกเพลงสองบทเพลงเนี่ยอาจจะเป็น หนึ่ง เพลง หนึ่ง แบบฝึกหัดก็ได้ แบบฝึกหัดก็มีหลายแบบฝึกหัดทั่วไปเลย ที่เราจะหยิบมาใช้สอบ และอย่างที่ สามนี่ค่อนข้างที่จะใช้ skill ในการอ่านโน้ตสูงคือ sight reading นะครับ การอ่านโน้ตแบบทันทีทันใดแบบแบบกระทันหัน กรรมการจะเอาโน้ตมาให้นะครับ น้องๆเนี่ยก็คือต้องอ่านต้องเล่นเพลงต้องเล่นโน้ตที่อยู่ตรงหน้าเราได้ทันทีเลยเป็นการสอบว่าเราจะแก้ปัญหาหรือว่าจะเล่นได้ไหม ถ้าอยู่ดีมีโน้ตมาวางตรงหน้าแล้วเราต้องเล่นเลย มีทิปแนะนำก็คือดูนะครับว่า tempo หรือจังหวะเนี่ยเท่าไหร่ อย่าเพิ่งรีบเล่นนะครับ มองโน้ตให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน Key Signature คืออะไร อยู่ในบันไดเสียงอะไร โน้ตมีตัวอะไรบ้าง ดูควบคุมจังหวะ ดูดีๆนะครับ ดูว่าเขาเขียนอะไรควบคุมมาบ้าง เขียนระดับเสียงมาดังเบา พยายามเล่นให้ครบ
ครับ
นี่ครับก็เป็นหลักสูตรปริญญาตรีนะครับที่ต้องเตรียมตัวเป็นข้อมูลดีๆที่ อยากจะแบ่งปันกันเผื่อน้องๆคนไหนอยากจะเข้าแล้วมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
แล้วอย่างเวลาสอบอย่างเงี้ยครับอยู่ในห้องสอบเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
บอกเลยว่าอย่างแรกที่เข้ามาในหัวคือตื่นเต้นนะเพราะเราได้ไปแสดงเดี่ยวให้กับกรรมการซึ่งเขาเนี่ยน่าจะรู้เกือบทุกเพลงแล้วที่เราเอามาสอบความยากเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นยังไงให้แบบเล่นเหมือนที่เราซ้อมมาให้ได้เราจะดึงสติยังไงที่แบบสติจะไม่หลุดนะครับคำแนะนำของพี่นะเข้าไปในห้องปุ๊บทำความเคารพกรรมการก่อนครับเป็นการให้เกียรติอ่าแล้วค่อยไปจัดของจัดอะไรก็ว่าไปจัดเสร็จปุ๊บนั่งแล้วก็มองโน้ตก่อนครับดึงสติก่อนเข้าไปนะครับอย่าเพิ่งรีบเป่าสามารถจูนเสียงหรือเทียบเสียงอะไรได้ตัวสองตัวเพื่อเช็คเช็คว่าเออห้องนี้แห้งนะห้องนี้ก้องนะควรปรับเสียงยังไงแล้วอย่างที่สองคือก่อนเล่นนะครับพี่แนะนำเพลงต่างๆหรือสเกลต่างๆนะพยายามร้องในหัวก่อนสมมติพี่จะเล่นปุ๊บพี่ก็นึกโดเรมีฟาซอลลาทีโดทีลาซอลฟามีเรโด
ครับ
แล้วค่อยเล่นอย่าแบบสติหลุดแล้วแบบต้องเป่าสเกลแล้วว่ะกรรมการเรียกสเกล A A แล้วใส่เลยเล่นเลยพี่ว่าไม่แนะนำค่อนข้างจะสติหลุดอันนั้นพยายามแบบดึงสติกลับมาในห้องสอบก็มีบรรยากาศประมาณนี้ครับ
ครับ อืมครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับกับ Music Lesson ในตอน Blast นะครับเครื่องลมทองเหลืองเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆความรู้ที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็หวังว่าจะช่วยให้การเตรียมตัวหรือการสอบเข้าหรือการวอร์มต่างๆเนี่ยได้แบบง่ายขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับน้องเก่ง
ใช่ครับผม
รู้สึกแบบว่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ผ่านมา
รู้สึกว่าทุกอย่างนี่เอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ยาวๆเลยครับ
อ่าอย่าลืมนะครับว่าพวกเราเนี่ยมีคอนเทนต์ดีๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงเป็นสื่อเป็นคลิปสอนต่างๆนะครับก็ผมขอฝาก Mahidol Music Channel ด้วยนะครับช่องนี้ก็มีแต่สาระนะครับความรู้ต่างๆมากมายก็สามารถกดเข้าไปชมเข้าไปดูเข้าไปติดตามได้ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับอยากรู้จักเจ้าทูบ้ามากขึ้นนะครับหรือว่าเครื่องบาสหรือเครื่องลมทองเหลืองนะครับก็สามารถติดตามได้ใน Music Lesson นะครับจากช่องทาง Mahidol Music Channel นะครับผมขอบคุณมากครับ